สวัสดีครับ เอฟ ซี ที่หน้าตาดีทุกๆท่าน กลับมาพบกับเซลล์จืดกันอีกแล้วนะครับ ในคลิปนี้ผมมีรีวิวรถยนต์ที่น่าสนใจอีกรุ่นมาฝาก เอฟ ซี นะครับ เป็นรถ Honda hrv อย่าเพิ่งงงครับ ที่เมืองนอกเขาใช้ชื่อรุ่นว่า hrv จริงๆ แต่ว่าอาจจะใช้ชื่อรุ่นที่แตกต่างกันในแต่ละภูมิภาค ชื่อหลักๆที่เป็นสากลเขาก็จะใช้ Honda hrv นั่นแหละ แต่ในบางภูมิภาคอาจจะใช้ชื่อว่า zr-v แต่ที่อเมริกาอาจจะออกเสียงว่า zr-v นะครับ เพราะว่าตัว Z จะออกเสียงว่า C ในอเมริกา สเปคจะเป็นยังไง มีออปชันอะไรบ้าง มีทั้งหมดกี่สี หากนำเข้ามาบ้านเราจะไปชนกับรุ่นไหน หาก เอฟ ซี ที่หน้าตาดีทุกท่านพร้อมแล้ว มารับชมพร้อมกันเลยนะครับ สำหรับ All New hrv นี้จะมีทั้งหมด สาม เกรดย่อยนะครับ ได้แก่ แอล เอ็กซ์ Sport และ อี เอ็กซ์ แอล ซึ่ง อี เอ็กซ์ แอล นี่จะเป็นตัวท็อป ซึ่งในคลิปนี้ผมจะขอเน้นไปที่ตัวท็อปเลย อาจจะกล่าวถึงรุ่นสปอร์ตบ้างเล็กๆน้อยๆนะครับ ในส่วนที่มันแตกต่างจริงๆ สำหรับคันนี้นะครับจะเป็นเกรดสปอร์ต จุดสังเกตเมื่อมองมาจากข้างนอกก็คือรุ่นสปอร์ตจะได้ล้อแม็กขนาด สิบแปด นิ้วรมดำ ส่วนรุ่นที่เหลือก็จะเป็นล้อแม็กขนาด สิบเจ็ด นิ้ว ส่วนคันสีเขียวนี้จะเป็นเกรด อี เอ็กซ์ แอล hrv มาพร้อมกับไฟหน้าแบบ แอล อี ดี Multi Reflector พร้อมระบบ Auto High Beam ไฟ Daylight แบบ แอล อี ดี เป็นรูปตัว L ตะแคง ซึ่งไฟ Daylight จะทำหน้าที่เปลี่ยนเป็นไฟเลี้ยวเมื่อเราเปิดไฟเลี้ยว แต่น่าเสียดายที่ไม่มีไฟตัดหมอกมาให้ กระจังหน้าจะเป็นรูปหกเหลี่ยม โดยส่วนตัวผมแล้วผมมองว่ามันดูคิกขุยังไงก็ไม่รู้ Honda รุ่นหลังๆมาเริ่มมีการลบเหลี่ยมลบสัน และลบเส้นสายที่ชัดเจน ใส่ความโค้งมนลงไปแทน ซึ่งแน่นอนสิ่งที่มันจะหายตามไปด้วยก็คือความเป็นสปอร์ต ความเกรี้ยวกราด ความดุดัน แต่ก็ไม่แน่ ตัวจริงอาจจะสวยก็ได้ แบบว่ายิ่งเพ่งนานๆยิ่งสวยอะไรประมาณเนี้ย ในส่วนของด้านหลังก็จะมาพร้อมกับไฟท้ายแบบ แอล อี ดี เป็นแบบท่อนำแสง ในรุ่น อี เอ็กซ์ แอล จะมี Moonroof มาให้ สปอยเลอร์หลังและเสาอากาศแบบครีบฉลาม shark fin ถูกติดตั้งให้เป็นอุปกรณ์มาตรฐานในทุกรุ่น ผมขอฝากคลิปดีๆทั้งหมด ห้า คลิป เช่น อยากเทิร์นรถผ่อนยังไม่หมดก็เทิร์นได้ หรือรีวิวรถดีๆอีกหลายรุ่น แตะที่ลิงก์ข้างบนแล้วจะมีลิสต์วิดีโอเรียงกันอยู่ข้างล่าง ชมคลิปนี้ให้จบก่อน แล้วค่อยย้อนกลับมาเลือกชมคลิปที่ถูกใจภายหลังก็ได้นะครับ
อย่าลืมกดติดตามและกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับคนทำคลิปด้วยนะครับ
ในส่วนของเครื่องยนต์จะมาพร้อมกับเครื่องยนต์ สองพัน ซีซี เบนซิน หนึ่งร้อยห้าสิบแปด แรงม้า มาพร้อมกับระบบสั่งการสตาร์ทเครื่องยนต์ด้วยรีโมท ช่วงล่างด้านหน้าเป็นแบบ MacPherson Strut พร้อมเหล็กกันโคลง ช่วงล่างหลังเป็นแบบ Multi-Link ออกแบบใหม่ทั้งหมด มาพร้อมเหล็กกันโคลงเช่นเดียวกัน ในส่วนของระบบขับเคลื่อนมีทั้งแบบล้อหน้าและแบบสี่ล้อ สามารถเลือกโหมดการขับขี่ได้หลากหลายรูปแบบ และพิเศษด้วยโหมดการขับเคลื่อนแบบ snow ช่วยให้การขับขี่ในขณะที่มีหิมะตก เป็นไปได้อย่างปลอดภัยมากยิ่งขึ้น ในส่วนของ Interior Design จะเน้นความเรียบหรู เน้นความเป็นมินิมอล มีปุ่มควบคุมน้อยชิ้น แต่ก็ไม่ทิ้งอรรถประโยชน์ใช้สอย มีระบบ Wireless Charger เป็นอุปกรณ์มาตรฐาน พร้อมช่องวางมือถือสำหรับผู้โดยสารตอนหลัง เครื่องเสียงระบบสัมผัสขนาด เก้า นิ้วในรุ่นท็อป มาพร้อมกับลำโพง แปด ตัว สามารถรองรับได้ทั้ง Apple CarPlay และ Android Auto เครื่องปรับอากาศแบบ Dual Channel แยกอิสระซ้ายขวา ช่วยให้คนขี้ร้อนกับคนขี้หนาวสามารถเดินทางไปด้วยกันได้ ในส่วนของ Honda Sensing ก็จัดมาให้อย่างเต็มระบบนะครับ ไม่ว่าจะเป็นระบบ Collision Mitigation Braking System Road Departure Mitigation System Blind Spot Information System Parking Sensors Low Speed Braking Control Multi-Angle Rear View Camera Adaptive Cruise Control with Low Speed Follow Lane Keeping Assist System ขาดอย่างเดียวคือระบบกล้องมองภาพรอบคัน แต่ที่ผมเห็นด้วยก็คือการถอดระบบ Lane Watch ออกนะครับ เพราะโดยธรรมชาติของมนุษย์เวลาที่เราจะเปลี่ยนเลนเราจะมองที่กระจกมองข้างใช่ไหมครับ หากเรามองที่จอกลาง มันดูฝืนๆยังไงก็ไม่รู้นะ เอฟ ซี ผมเชื่อว่าทาง อาร์ แอนด์ ดี ของ Honda เขาก็คงมองเห็นปัญหาเหมือนเรานี่แหละ เพราะสุดท้ายแล้วก็ต้องปลดระบบนี้ออก ในรุ่น อี เอ็กซ์ แอล จะมาพร้อมกับเบาะหนัง มาพร้อมกับระบบ Heated Front Seat ทำงานที่เบาะคู่หน้า เบาะคนขับปรับด้วยไฟฟ้าในรุ่นท็อป เบาะหลังสามารถปรับพับเรียบได้แบบ หกสิบ สี่สิบ ซึ่งจุดนี้ผมชื่นชมนะ มันมีประโยชน์มากสำหรับการบรรทุกสัมภาระ และแน่นอนทุกวันนี้ camper van มาแรง ขับรถไปจอดตามสถานที่ท่องเที่ยว แค่ปูที่นอนปิกนิกก็กินในรถนอนในรถได้เลยไม่ต้องกางเต็นท์ ทั้งสะดวกและปลอดภัย เพราะบางทีการเก็บเต็นท์เปียกๆเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องน่าสนุกอย่างแน่นอน สำหรับมิติตัวรถนะครับ รถคันนี้ยาว สี่พันห้าร้อยหกสิบหก มิลลิเมตร กว้าง หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบแปด มิลลิเมตร ความสูงอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อยสิบ มิลลิเมตร Ground Clearance นะครับ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด มิลลิเมตร ระยะฐานล้ออยู่ที่ สองพันหกร้อยห้าสิบสี่ มิลลิเมตร แน่นอนครับ มิติขนาดนี้หากนำเข้ามาขายที่บ้านเรา มันใหญ่กว่า Toyota Corolla Cross นะครับ พูดให้เห็นภาพง่ายๆ คือมันเล็กกว่า zr-v โฉมปัจจุบันอยู่แค่ไม่กี่เซนติเมตร ซึ่ง Honda hrv หรือ zr-v คันนี้นะฮะ หากนำเข้ามาจริงๆ มันจะอยู่ตรงกลางระหว่าง zr-v กับ hrv เดิม สีที่ผลิตก็จะมีอยู่ทั้งหมด เจ็ด สี แยกย่อยไปตามรุ่นย่อยต่างๆนะครับ เอฟ ซี ขอบคุณที่รับชมจนจบคลิป พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ